ข้อ 18 นะครับ exit plan นะครับ การที่เราจะดำเนินธุรกิจมานะครับ พอถึงวันวันหนึ่งนะครับ อายุเพิ่มขึ้น 5-60 นะครับ หรือโอเค เรา มองว่าธุรกิจพวกนี้มันยืนอยู่ได้แล้ว เราต้องวางแผนตั้งแต่ กลางๆของธุรกิจตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับ ว่าเราจะออกจากธุรกิจอย่างนี้แบบนี้ยังไงนะครับ exit plan จำเป็นมากนะครับ ถ้าคนที่ไม่วางแผน exit plan ทำไมผมจึงเอามาอยู่ในข้อ 18 นะครับ คือข้อสุดท้ายนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่วางแผนออกจากธุรกิจนะครับ เรายังยืนอยู่ในธุรกิจตลอดไปเนี่ย คืออะไร เราจะเหมือนกับหนูปั่นจักรนะครับ เราจะไม่มีทางสุขสบายขึ้นมาได้ exit plan เนี่ยจะทำให้เราออกจากธุรกิจนี้ได้นะครับ exit plan คือ เฮ้ย ถ้าผมไม่มีผมสักคนเนี่ย ธุรกิจนี้จะอยู่ได้ไหมนะครับ ผมพูดไว้เลยนะครับ คนที่ทำได้เนี่ยคือคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว คนที่มียอดขายเยอะๆ มีอะไรเยอะๆนะครับ แล้วไม่สามารถเอาตัวออกจาก business นั้นได้นะครับ ไม่มีทางที่จะเอาไม่ผมเรียกว่าคนพวกนั้นยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ การประสบความสำเร็จที่แท้จริงนะครับ คือการที่ไม่มีเราธุรกิจยังอยู่ได้นะครับ ธุรกิจของผมมีลูกน้องนะครับ 40-50 คนนะครับ 30 คน ธุรกิจมันยืนต่อได้นะครับ มันไปต่อได้โดย ไม่มีผม นั่นคือการประสบความสำเร็จสูงสุดในการชีวิตการทำธุรกิจของผมแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับอ้าวขอบคุณทุกท่านนะครับ ทุกคนนะครับที่อยู่ในไลฟ์นะครับ ก็วันนี้นะครับอาจเป็นวันที่18 กลยุทธ์ได้ครบถ้วนนะครับ สมบูรณ์ในวันศุกร์ที่ 26 นะครับ ในที่สุดเราก็มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะครับ คือแผน ออกจากธุรกิจนะครับ แต่ธุรกิจยังอยู่นะครับ ธุรกิจยังดำเนินต่อโดยไม่มีเจ้าของนะครับ ไม่มีเสี่ยคนนี้นะครับ แต่ธุรกิจยังคงอยู่นะครับ นี่คือ Exit Plan ครับ โอเค เราเดินทางมาทำธุรกิจมานะครับ ก็เป็นเวลาพอสมควรนะครับ ในการรวบรวมกลยุทธ์กระบวนท่านะครับ ทั้ง 18 ข้อเพื่อจะเอามาแชร์ให้ทุกๆท่านที่อยู่กับผมนะครับ อยู่กับพี่โต้ท่าอิฐอยู่กับพี่โต้ร้าน Tools Room นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ไม่ว่าคนที่รับฟังอยู่จะเป็นใครนะครับ